ดีจ้า วันนี้ตีนแมวก็จะพาทุกท่านไปดูเชนซอแมนตอนที่ 2 ว่ามันมีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันนะอ้าวล่ะครับ เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะเจอกับมากิมะ เธอเนี่ยก็ได้พาเดนจิเนี่ยนั่งรถเข้าไปในเมืองเพื่อไปเป็นนักล่าปีศาจของทางการนะครับ โดยมากิมะเนี่ยเธอก็เป็นลูกน้องเขาอีกทีหนึ่งแต่เธอเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วย แล้วมากิมะเนี่ยก็ได้บอกว่าเดนจิเนี่ยคือหมาของเธอ ตัวของเดนจิมันก็โอเคนะครับที่ได้เป็นหมาน้อยของมากิมะ แต่ตัวของเขาก็คิดถึงโปจิตะมากๆ เพราะว่าตอนนี้โปจิตะเนี่ยอยู่ในอกกลายเป็นหัวใจของเขาแล้ว แต่ว่าตัวของโปจิตะไม่อยู่บนโลกความจริงแล้วครับ จากนั้นมาคิมะเนี่ยก็ได้พาเดนจิไปกินราเมง ซึ่งเดนจิเนี่ยมันไม่เคยกินมาก่อนครับ มันจนมากๆ เคยแต่ได้กินขนมปัง จากนั้นมากิมะก็ได้เอาเสื้อสูทให้เดนจิใส่ แล้วเดนจิเนี่ยมันก็แอบชอบมากิมะมากๆครับ มากิมะเนี่ยถือว่าสวยมากๆ แล้วก็เป็นสาวในฝันของเดนจิเลย เมื่อถึงร้านแล้วเดนจิมันก็เป็นลมครับ เพราะมันเสียเลือดไปเยอะจากการแปลงร่าง เดนจิเนี่ยมันก็ได้ไปซบกลางอกของมากิมะ มากิมะก็เป็นห่วงนะครับให้ซบซะด้วย แล้วก็ถามว่าทำไมเดนจิถึงเป็นแบบนี้ เดนจิเนี่ยก็บอกไปว่าโปจิตะเพื่อนของเขาที่เป็นปีศาจเขาได้ยอมแลกชีวิตของตัวเอง และกลายเป็นหัวใจให้เดนจิทำให้เดนจิเนี่ยมีชีวิตอยู่มาถึงตอนนี้ มากิมะเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยเชื่อว่าโปจิตะยังอยู่ในหัวใจของเดนจิเขาไม่ได้ไปไหนหรอก เดนจิได้ยินก็ดีใจครับ แล้วก็เป็นลมอีกรอบหนึ่ง เมื่อเดนจิเขาตื่นขึ้นมาเขาก็อยู่กับราเมงแสนอร่อย ด้านเดนจิเนี่ยมันก็กินไม่เป็นครับ มากิมะก็ป้อนให้ เดนจิเนี่ยมันก็ร้องห้องเลย จากนั้นเดนจิก็ได้แอบชอบมากิมะ จนเขาไปถามถึงสเปคของมากิมะว่าชอบผู้ชายแบบไหน มากิมะเนี่ยก็ได้บอกไปว่าชอบแบบเดนจินี่แหละ จากนั้นเดนจิมันก็ช็อกนะครับ มีความสุขล่องลอย จนมากิมะเนี่ยได้พาเดนจิมาถึงสำนักงานใหญ่นักล่าปีศาจของทางการที่โตเกียว ระหว่างทางที่เดนจิเดินไปกับมากิมะ เขาก็ได้นึกถึงแต่เรื่องราวของความรักของตัวเขาและมากิมะ ว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เดนจิได้มีโอกาสทำงานร่วมกับมากิมะ แล้วก็จะต้องกลายเป็นคู่รักอย่างแน่นอน ด้านมากิมะก็อธิบายไปใหญ่เลยว่าที่ทำงานที่นี้มันมีสวัสดิการอะไรบ้าง เดนจิก็เขินๆครับ และฝันที่ได้เป็นสามีของมากิมะ แต่เขาก็ต้องตกใจครับ เมื่อมากิมะได้ให้รุ่นพี่อาคิ ซึ่งเป็นคนที่ทำงานมาก่อนเดนจิ 3 ปี ให้เดนจิเนี่ยไปจับคู่กับอาคิ เดนจิมันก็โวยวายสิครับ ไม่อยากไปทำงาน อยากจะทำงานอยู่กับมากิมะ ขอมากิมะแค่คนเดียว ไม่อยากทำงานกับคนอื่น แต่อากิเขาก็ได้พยายามลากตัวเดนจิไปทำงานครับ มากิมะเนี่ยก็ได้บอกให้เดนจิตั้งใจทำงาน เพราะถ้าเขาทำงานได้ดี เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่ง และมาเจอกับมากิมะอย่างแน่นอน สู้ๆพยายามเข้าจุบเดนจิมันได้ยินอย่างนั้นมันก็ยอมออกไปครับ จากนั้นเดนจิก็ได้ถามอากิว่ามากิมะเนี่ยมีแฟนหรือยัง อากิได้ยินอย่างนั้นก็ได้ชวนเดนจิมาเข้ามุมครับ เพื่อเขาจะได้ทำการกระทืบ เพราะว่าอากิเนี่ยมันไม่ถูกใจที่เดนจิชอบทำตัวชิวๆทั้งที่คนอื่นเนี่ยตั้งใจทำงาน แต่เดนจิกลับไม่คิดอะไรและไม่มีเป้าหมายอะไรสักอย่าง เดนจิเนี่ยก็ได้สวนกับอากิไปนะครับ โดยการเล่นงานไปที่เป้าของอากิเท่านั้น เตะไปที่เป้าหลายทีมากๆจนอากิสลบ แล้วเขาก็ได้บอกว่าจริง ๆ แล้ว เขาก็แค่ต้องการจะใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ มีข้าวมีน้ำให้กิน มีที่ให้ซุกหัวนอนก็พอแล้ว ถ้ามีใครมาขวาง ไม่ให้เขาใช้ชีวิตแบบธรรมดาเขาไม่ยอมหรอก จากนั้นอากิเนี่ยก็สลบนะครับ เพราะว่าปวดไข่จนทนไม่ไหว และเดนจิก็ได้พาอากิไปหามากิมะเพื่อที่จะบอกว่าอากิเนี่ยโดนปีศาจมาตีไข่จนบาดเจ็บและสลบไปจากนั้นมากิมะเนี่ยก็ได้บอกให้อากิดูแลเจ้าเดนจิอย่างเป็นทางการเพราะดูเหมือนทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีและให้เดนจิย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของอากิเลยเพราะไหนๆก็อยู่แผนกเดียวกันแล้วก็ให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันไปเลยคอยดูแลเดนจิถ้าเดนจิคิดจะเลิกเป็นนักล่าปีศาจเขาก็จะโดนกำจัดทันทีจากนั้นเดนจิก็เริ่มสับสนแล้วว่ามากิมะกำลังหลอกใช้เขาอยู่หรือเปล่าแต่อากิเนี่ยก็บอกว่ามากิมะเป็นคนดีเพราะเธอเนี่ยช่วยชีวิตฉันทำให้เดนจิยังไม่ได้ตัดใจจากมากิมะครับแล้วก็เขาแอบชอบต่อด้านอากิเนี่ยก็ตกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีศัตรูหัวใจแล้วเช้าต่อมาเดนจิก็ได้มาปิ้งขนมปังทาแยมที่เขาอยากกินสมใจตามความฝันของเขาแล้วต่อมาอากิก็ได้ไปทำภารกิจร่วมกับเดนจิครับเดนจิเนี่ยก็ได้จัดการปีศาจตามที่อากิเนี่ยได้สั่งให้เดนจิจัดการแต่เดนจิมารีบจัดการไปหน่อยครับเพราะอยากให้ปีศาจพวกนี้มันตายสบายๆแต่อากิเนี่ยไม่พอใจนะครับเพราะว่าการกระทำของเดนจิมันถือเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ร่วมงานเพราะว่าทุกคนมีครอบครัวต้องดูแลด้านของอากิครอบครัวของเขาเนี่ยก็ถูกปีศาจปืนฆ่าตายต่อหน้าต่อตาแถมทุกคนที่มาทำงานที่นี่ยังมีภาระต้องดูแลมีเป้าหมายกันทั้งนั้นเพราะอย่างนั้นเดนจิก็ต้องทำงานแบบจริงจังมากขึ้นด้านอากิก็ได้ถามเดนจิไปว่านายอยากเป็นเพื่อนกับปีศาจเหรอเดนจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าถ้าเขามีเพื่อนก็ดีเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่เคยมีเพื่อนเลยจากนั้นอากิก็ได้สะอึกกับคำนั้นครับและเขาก็เดินจากไปแล้วเดนจิก็เผยเหตุผลจริงๆว่าที่เขารีบฆ่าปีศาจเพราะว่าไม่อยากให้เลือดของมันเนี่ยกระเด็นไปโดนหนังสือโป๊จากนั้นเดนจิก็มาคิดดูแล้วเป้าหมายจริงจังของเขาคืออะไรกันแน่นะเพราะตอนนี้เขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆตามความฝันของเขาแล้วแต่เดนจิก็ได้นึกขึ้นได้ว่าเขายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เขายังไม่ได้จับนั่นคือหนมนมเขาตั้งใจแล้วว่าเขาจะจับหนมนมให้ได้นั่นแหละครับไอเดนจิมันคิดได้แค่นี้จริงๆอาจจะเป็นเพราะมันไม่เคยเข้าสังคมมาก่อนและมันก็ยังอายุแค่16และภาพก็ตัดมาที่มากิมะเขาได้แนะนำคู่หูของเดนจินะครับเธอคนนี้มีชื่อว่าพาวเวอร์เธอเป็นมนุษย์ปีศาจเธอเป็นเด็กสาวห้าวที่มีเขาอยู่บนหัวชอบทำตัวไร้สาระต่อไปนี้เดนจิจะต้องทำภารกิจคู่กับพาวเวอร์ในการล่าปีศาจตอนแรกๆเดนจิมันก็ไม่ยอมนะครับแต่มันดูแล้วว่าพาวเวอร์เนี่ยมันมีหนมนมมันก็เลยยอมญาติดีด้วยครับจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกเดินทางไปหาปีศาจซึ่งในวันนั้นมันก็ไม่มีปีศาจเลยครับตามหาทั้งวันยังไงก็ไม่เจอจากนั้นพาวเวอร์เนี่ยมันก็ได้ตบหัวเดนจิครับเพราะว่ามันอยากจะเจอปีศาจแล้วก็โชว์ฝีมือเดนจิเนี่ยก็เซ็งเหมือนเดิมครับและจู่ๆพาวเวอร์มันก็ได้กลิ่นปีศาจซึ่งมันเป็นปีศาจปลิงทะเลนะครับพาวเวอร์ก็ได้ใช้เลือดของตัวเองเปลี่ยนเป็นค้อนยักษ์และทุบหัวปีศาจจนตัวแตกหมดเลยและจากนั้นหนังก็จบโปรดติดตามตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องตีนแมว